เมื่อมีลูกค้าเข้าร้านมา ให้คุณบอกลูกค้าไปว่า รับชมได้แต่อย่าแตะต้องเด็ดขาด และถ้าจะซื้อต้นไม้ดอกไม้ หรือซื้อปุ๋ยขอแค่ลูกค้าบอกมา ทางเราจะต้องจัดการให้ลูกค้าเอง กฎข้อที่ สอง พืชในช่วงเวลากลางคืน จะไม่สามารถรับแสงแดดได้ แต่ขอให้คุณรดน้ำพืชทุกต้น เพื่อรักษาความชุ่มชื่นของใบไว้ รดน้ำแค่นิดเดียวพอ และคุณจะตักเอาน้ำมารดน้ำต้นไม้ ถังน้ำจะอยู่ที่ด้านหลังร้าน กฎข้อที่ สาม ให้คุณไปที่โต๊ะทำงาน หรือโต๊ะคิดตังค์ มันจะมีสมุดหรือใบกระดาษอยู่ มันจะจดรายการต้นไม้ที่ลูกค้าสั่งเอาไว้ ต้องไปส่งให้กับลูกค้า จดบันทึกเอาไว้เผื่อลืม แต่ถ้าคุณสามารถขับรถไปส่งต้นไม้ได้ ทางเราจะขอขอบคุณมากๆ โดยบ้านหลังนี้ต้องการต้นกระบองเพชรหนึ่งต้น กฎข้อที่ สี่ ในช่วงเวลาหลังตีสองก่อนที่คุณจะออกหรือเลิกงานตอนหกโมงเช้า คุณจะได้ยินเสียงเหมือนเถาวัลย์ลากไปมากับพื้น ขอให้คุณซ่อนตัวให้เป็นอย่างดี และทางเราขอแนะนำให้คุณซ่อนตัวที่ห้องแต่งตัวหรือห้องของพนักงาน เพราะว่านี่คือพืชกินคน สาเหตุที่พืชมีชีวิตได้เอง เกิดจากเราไม่ได้ใส่ใจพืชต้นนั้นเป็นพิเศษ ไม่ได้รดน้ำเลยทำให้วิญญาณปู่ภัยของพืชหม้อข้าวหม้อแกง หรือพืชที่มีปาก